สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรและสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ ขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่าน มายังบ้านหนองจะปราบครับ หมู่ที่ หก ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรครับ ในจุดที่เราอยู่ตรงนี้ครับ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ โดยประมาณครับผม เป็นการลงพื้นที่ตามการนัดหมายครับของเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกเมล่อนครับ ซึ่งมีนายชัยวุฒิ พุกเจริญครับ เป็นแกนนำของเกษตรกรในพื้นที่ครับ เพื่อให้หน่วยงานเองได้มีโอกาสเข้ามาประชาสัมพันธ์ครับ การขึ้นทะเบียนของเกษตรกร และได้มีโอกาสรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรจังหวัดพิจิตรครับ ของกลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกเมล่อนในพื้นที่ครับ รวมถึงการสำรวจปัญหาและความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกเมล่อนครับ พร้อมรับฟังข้อแนะนำครับ เพื่อไปสู่การแก้ไขปัญหาของเกษตรกรอย่างตรงจุดต่อไปครับ
This is a happy end, 'cause you don't understand everything.
ทำพันต้น
ไม่ใช่ต้นพันต้น
อ่าต้นทุนเท่าไหร่
ทำหลังบ้านฮะ
ต้นทุนต้องถามต้นทุนก่อน
ลงลงทุนไปเท่าไหร่พันต้นน่ะ
ต้นทุนหรอตอนนั้นลงใหม่ มีทั้งเครื่อง มีทั้งท่อ มีทั้งอะไรเยอะแยะเลย
อ๋อคงคงจะหนักหน่อยยังยังมองไม่เห็นอะไร
จะเยอะหน่อย ครั้งแรก
แล้วแล้วเหลือไหม
พันต้นตอนนั้น
ได้กี่อ่ะกี่ไร่กี่งาน
มันทำน้อยไม่นิดเดียวเองหลังบ้าน
สองสองงานได้ไหมพันต้นอ่ะไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงอบตเนาะไม่ถึงหรอก
งานนึง
ประมาณงานนึง แล้วครั้งที่สองทำที่อีกสวนหนึ่ง
งานหนึ่ง อืม
ตอนนั้นทำหน้าฝน
เออ
พอได้ทุนคืน
ครั้งที่สองอะนะ
อืม แต่ก็ไม่
ไม่ขาดทุน
ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ แต่มันอาศัยว่ามันช่วงนั้นช่วงฝนเนาะ
อ่าอ่า
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าทำง่ายๆสบายหน่อย
อ่าอันนี้ครั้งที่สาม
ค่ะ
ครั้งที่สามเนี่ยทำกี่กี่งานกี่ไร่เนี่ยกี่แปลงนี้
ประมาณไร่ไร่หน่อย
ไร่นิดหน่อยต้นทุนใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
ๆตอนนั้นรวบรวมแล้วประมาณ ถ้ารวมเม็ดด้วยก็ประมาณ
ไร่นึงนะ
ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่างไร โปรดติดตามทางช่องทางเพจ Facebook ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิจิตร แล้วเราพบกันใหม่โอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ